หิว หิวเว้ย หิว หิว ช่วยกูด้วย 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 โอ้ย กูหิว
เออ เขามาเลี้ยงแล้ว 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา ขึ้นมา ลุกขึ้นมา อ้น จับมันขึ้นมาดิ เขามาเลี้ยงแล้ว โทรศัพท์ โอ้ย ตกแตกหมดแล้วมั้ง ไอ้โดนเอ้ย เป็นไร เมื่อกี้เป็นไร
ไม่รู้พี่
ฮะ
ไม่รู้ มันวุบเข้ามา
ฮะ
เขาอยู่นี่เต็มเลย ช่วย เออ ช่วยด้วยพี่ เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เดี๋ยวอีก 6 โมงเขาเอาอาหารมาเลี้ยงแล้ว โอเค พอ พอ